สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับ ช่องพากินพาเที่ยวครับ วันนี้เราจะ ผัดเผ็ดปลาดุกครับ นี่ครับเครื่องปรุง ปลาดุกนี่ก็ล้างเกลือไปรอบหนึ่งแล้วครับ ซื้อปลาดุกมาโลนึงครับ70 บาทครับ นี่กะเพราครับ อันนี้เดี๋ยววันนี้ไม่ตำนะครับเอาเครื่องปั่นเอาเลยดีกว่า เดี๋ยวเรา เอาไปปั่นก่อนครับ นะครับ เรามาเริ่มทำกันต่อนะครับไปปั่นพริกมาแล้วครับ นี่ครับไม่ต้องตำเลยครับ วันนี้เราใช้น้ำมันหมูอีกครับ โอ้ยลงไปแป๊บเดียวฉุนแล้วครับ ส่วนผสมมันก็ กระเทียมหอมแล้วก็พริก จินดาครับ พริกแดงจินดากับพริกเขียวจินดาครับ ปนกันครับ หอมได้ที่แล้วครับ ตอนนี้เราก็จะใส่เนื้อปลาแล้วครับ ไม่ต้องกลัวเหม็นคาวนะครับ ถ้าเรายังไม่ใส่น้ำไปมันก็จะไม่เหม็นคาวหรอกครับ มันจะเหม็นตอนเราใส่น้ำแล้วเราไปกวนมันนะครับ แต่ปลาสดปลาเป็นๆมาทำอย่างนี้โอกาสเหม็นคาวน้อยมากเลยครับ พอปลาเริ่มสุกหน่อยๆเราก็ใส่เครื่องปรุงได้เลยนะครับ อันนี้ก็ น้ำมันหอยลงไปครับ ฝาเขียวครับตามมาด้วยฝาเขียวครับ ตามไปด้วยพริกไทยครับพริกไทย พริกไทยใส่เยอะๆดีนะครับ อร่อย หอมด้วย หอมน่ากินครับ น้ำปลาครับ แล้วก็ตามไปด้วยกระชายครับ พริกไทยอ่อน นี่ครับ แล้วก็น้ำนิดหน่อยครับน้ำ น้ำอีกหน่อยครับ แล้วก็ครอบครับครอบ เอาอะไรครอบอ่ะ ใส่น้ำตาลลงไปครับ ที่บ้านผมชอบกินออกหวานหน่อยๆ แล้วก็ปิดฝาไว้ครอบไว้สักเดี๋ยวนึงครับให้เนื้อมันสุกแล้วเราค่อยใส่ชูรสใส่ใบกะเพราครับ ชิมครับชิม ขาดครับขาดเค็มครับ ใส่ซอสครับมันจะได้อร่อย แล้วก็น้ำปลาอีกหน่อยครับ โอเค สุกแล้วนะครับ ชิมอีกทีครับ โอเคครับอร่อยมากเลย หอมด้วย ปิดไฟได้แล้วครับ โอ้แจ๋วเลยครับ ชิมสักชิ้นหนึ่งก่อนครับ ลงทุนไป100เดียวครับ ได้เพียบเลยครับ เราทำกินเองนี่มันถูกแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ น้ำนี่อร่อยมากๆเอาไว้คลุกข้าวกินครับ นี่ครับ ลงทุน100เดียวครับ ได้เพียบเลย ไม่คิดจะเก็บอะไรไปบ้างเลยอ่ะยืน <laughs> ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมจนจบครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะหาทำอะไรที่มันน่ากินน่ากินนะครับ วันนี้ลาก่อนครับ ใครเข้ามาดูมาชมขอให้โชคดีครับ ขอให้ถูกหวยนะครับ ถ้าได้รางวัลที่หนึ่งยิ่งดีนะครับ